สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับซีรีส์ของเราฮะ เอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่นะฮะ มายำๆเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆให้ได้ดูกันนะครับผมนะ ทุกวันศุกร์แบบนี้ครับนะเวอร์ชัน Full Show Premiere นะครับผมนะ ใครที่เข้ามารับชมแบบสดๆนะ สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ที่ในส่วนของแชทสดได้เลยนะ นี่ครับวันนี้ฮะนี่อ่านี่ดามินพีทกับฟินบาลอครับสามารถเอาชนะได้ พวกคุณรู้สึกอย่างไร เฮ้ย ฉันไม่รู้ ฉันไม่ใส่ใจนะ พวกเราสามารถเอาชนะพี่น้องจอมทำลายล้างได้ แล้วคืนนี้ฟินนะเขาจะมีแมตช์อาคิวหาหา number one contender ชิงแชมป์โลกด้วย ใช่ใช่ฉันนะบอกเลยนะว่าฉันจะปราบทุกคนและฉันจะเอาแชมป์โลกจากซีเอ็มพังเข้าใจเปล่า เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะมันจะจบแบบนี้หรือเปล่านะ รอดูกันได้เลยนะครับ โอ้โห ฟินฮะ ได้ข่าวว่านะจะได้สิทธิ์นะหา number one contender ครับนะ น่าจะเป็นในคืนนี้เลยนะฮะ ก็ต้องรอดูกันแล้วแหละว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมเนาะ ก็มาฮะแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์นะระหว่างนะ tag team ฮะที่จะเจอกันแน่ฮะใน Summer Slam นะครับผมในวันนี้ฮะ What's up มานี่มาแล้ว เออ นี่ คือในเพลงเนี่ย คือแกก็จะร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ ตามสไตล์แหละนี่ วันนี้ครับออกมาก่อนเลย Representing by R Awesome Truth นะฮะ นี่มาพร้อมกับ The Miz ครับ R-Truth นั่นเองนี่ R-Truth นะฮะนี่มาแล้วนี่เอกแกก็แรปไปนะ What's up What's up นะ เออ อ่า What's up อ่า What's up เออ แต่เพลงเอาจริงๆนี่คือ ถ้าผมใส่เพลงมานี่แกก็น่าจะร้องไม่ตรงเพลงหรอกนะพูดเลยนะฮะ นี่ R-Truth ฮะ R-Truth หิมพานต์ฮะเออ ไม่น่าเชื่อว่าแกนี่อายุห้าสิบกว่าเข้าไปแล้วนะสำหรับ R-Truth นะฮะ แกนี่ก็เอาจริง ๆ นี่คือ นะเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ แกก็เรียกว่าก็ปล้ำ entertain ไปแหละนะครับสำหรับ R-Truth นะ เหมือนล่าสุดนี้ไอ้แก๊งนี้นี่แตกทีมกันแล้วนะ แต่ว่าเราเองนี่เอาให้นะ มาชิงแชมป์ tag team มาซะหน่อยนะ ต้องมาเจอกับเจอรี่โชว์นะฮะใน Summer Slam นะฮะไม่ R-Truth ฮะนี่แกก็แรปไปฮะอ่า what's up what's up นะนี่ฮะ ก็ The Miz นะครับผมนะได้สิทธิ์การนะครับหา number one contender tag team มานะ ก็รอดูกันได้ครับผมนะว่าจะได้อ่าจะได้แชมป์ tag team หรือเปล่า แต่โอ้ย The Miz ด่าคนดูยับซะอย่างนั้น เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้นี่เอ้ยโอ้ร้องเพลงอะไรฮะโอ้มี tag team กันจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ R-Truth ฮะแรปไปแรปไปเออ นี่ครับ อาทูธนี่แกรู้สึกว่าเหมือนจะได้แชมป์โลกฝั่ง เอ็น ดับเบิลยู เอ นะ ที เอ็น เอ มาด้วยนะครับผมนะสำหรับ R-Truth นะ แต่ว่าตอนนั้นนี่เคยอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ช่วงยุค Attitude ด้วยนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยได้ เรียกว่าได้มีบทบาทอะไรเท่าไหร่ในตอนนั้นเนาะแกยังใช้ K-Kwik อยู่เลยมั้งนะฮะ มาวันนี้ต้องมาเจอกับนะเออ นี่นักมวยปล้ำน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันอยู่เหมือนกันนะในวันนี้ออกมาครับมาแล้วนี่ ครึ่งหนึ่งของแชมป์ tag team ฮะ World Tag Team Championship ฮะในวันนี้นะ มาพร้อมกับ The Big Show จากแคนาดาส่งเข้าประกวดนี่เจ้าของครึ่งหนึ่งของแชมป์ World Tag Team Champion อย่างที่บอกไปครับ Chris Jericho นี่ Best in the World ฮะวันนี้ออกมาแล้วนะนี่นี่รุ่นเดียวกันฮะไม่กลัวหรอกพูดเลยนะคริสเจริโก้กับอาร์ทูธฮะวันนี้ก็ถือว่าปล้ำลองเชิงกันซะหน่อยแล้วกันนะสำหรับสองคนนี้ฮะรอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ วาย ทู เจ ฮะหรือ R-Truth นะใครจะเป็นผู้ชนะนะรอดูกันได้ฮะนี่บิ๊กโชว์บอกเอ้ยจัดการมันเลยนะคริสเจริโก้ นี่วิโก้บอกเอ้ยไม่กลัวไม่ใส่ใจไม่สนใจใดๆทั้งนั้นพูดเลยนี่วันนี้ฮะ เออจะกระทืบให้ยับเลยนะ ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะฝากซีรีส์ของเรากันสักนิดนึงฮะเอามาสดบทเป็น GM ฮะซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่นะที่พอหาทำ template ได้นะครับจะมายำๆเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆให้ได้ดูกันนะ Full Show Premiere ทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับฝากกดติดตามกันให้หน่อยละกันนะช่องของเราฮะ NatKhammin Gaming นะฮะกดไลค์กดคอมเมนต์กันครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ วาย ทู เจ Chris Jericho หรือนะฮะอาร์ทูธหิมพานต์ใครจะเป็นผู้ชนะรอดูกันได้เลยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าแมตช์นี้ฮะยี่สิบนาที time limit มาถึงก็โอ้ dropkick ไอ้ big boot ใส่เลยฮะ bicycle kick นะเมื่อสักครู่นี้อาร์ทูธฮะเออแอบ bug นิดหน่อยนะเนี่ยมาเอ้ย เอส ที โอ ลงไปครับเฮ้ยอาร์ทูธมาที่อาร์ทูธบอกมาเฮ้ยโอ้โหมาถึงแกก็เอาก่อนเลยฮะคริสเจริโก้เหรอเอาโดนถีบฮะพี่โก้บอกอะไรฮะ นี่แมตช์นี้นี่มีคนมาคุมเชิงด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ฝั่งหนึ่งก็อาเดอะมิสนะแห่ง Awesome Truth ฮะโดย bicycle kick ใส่ครับทางด้านของคริสเจริโก้โดนอาร์ทูธจะต่อย moveset R-Truth นี่ยังจะเป็น moveset เดิมๆของแกในยุคนั้นนะฮะไม่ใช่เป็น moveset ใหม่ๆที่แกเอา moveset ของไอดอลของแกอย่างจอห์นซีน่ามาใช้นะบอกไว้ก่อนนะฮะเออนี่มาลากศพขึ้นมาเอ้ยจะตีลังกาเตะไม่โดนอาร์ทูธบอกอะไรฮะมานี่ทุบหลังใส่ก่อนเลยคริสเจริโก้ Best in the World อย่างนั้นเหรอฮะ เหมือนตอนนี้นี่แกยังเป็นแชมป์โลกในส่วนของ Ring of Honor นะสำหรับคริสเจริโก้นะฮะในวัย ห้าสิบสาม ปีนะ หลายคนก็บอกว่าแกก็ควรที่จะ retire แล้วได้แล้วนะ แต่ว่า คือเหมือนข่าวบอกมาว่าการที่เอาคริสเจริโก้มาเป็นแชมป์โลกนะ เพราะว่าเหมือนจะเรียกว่าหานะฮะหาลิขสิทธิ์นะสัญญาณทีวีนะของฝั่งเออของฝั่ง Ring of Honor นั่นแหละนะฮะเออก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ ก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนอารมณ์อารมณ์ประมาณแบบการตลาดแหละนะฮะเออการเอาคริสเจริโก้มาเป็นแชมป์โลกเนี่ย แต่แกอาจจะมาเป็นแชมป์โลกในระยะสั้นๆก็ได้นะครับผมเอาขาติดเชือกเว้ยเรไอโก้เอ้ยยังไงอาทูธอาทูธปล่อยเปล่าอาทูธบอกปล่อยก็ได้เออนี่ นี่เดอะมิสบอกเอ้ยอาทูธจัดการมันเลยนะเพื่อนนะพูดเลยจัดการให้มันยับยับไปหน่อยมานี่เอาจับจับ frog splash โดนถีบหน้าซะคริสเจริโก้เตะสักทีหนึ่งก่อนโอ้ยโอ้ยเดอะมิสด่ายับเลยเว้ยเฮ้ยวียังไปอัด turnbuckle อีกครั้งหนึ่งตุยหน้าใส่ฮะอาทูธ เฮ้ยจัดการมันเลยนี่เก่งมากดีมากนะนี่เก่งมากเยี่ยมมากเลยฮะยังไงอาทูธอาทูธจับมานี่เสียบมาใส่เป็นอะไร slingshot ลงไปฮะใส่ทางล่างของคริสเจริโก้ วาย ทู เจ ฮะ ปัจจุบันนี้เป็น Learning Tree แล้วนะสำหรับคริสเจริโก้นะฮะ พอพี่โก้ร่มไม้นะ ว่ากันว่าฉายาแกนี่เยอะซะเหลือเกินนะฮะบางทีก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะว่าแกนี่เออนะ ทุกวันนี้นี่ก็ยังงงๆอยู่เลยนะมามานี่ทำอะไรอาทูธลากศพมาอาทูธบอกอย่างก่อนนี่ยืนเก๊กสักหน่อยฮะนี่เอ้ยไม่ได้ the best in the world เข้าใจเปล่าฮะอ่ะต่างคนต่างเก๊กต่างคนต่างเก๊กต่อยอ่ะมานี่คริสเจริโก้บอก แอบกระตุกกระตุกยังไงขออภัยด้วยละกันนะฮะเออเนื่องจากว่าเล่นในเวอร์ชันมือถือนะฮะ ก็อาจจะมีหน่วงๆกระตุกกระตุกบ้างนะครับผมเนาะ frame rate คือคือเอาตรงๆนี่มือถือผมก็นี่ก็น่าจะสองสามปีแล้วแหละนะไอ้เครื่องนี้เนี่ยฮะ เออคือมีเครื่องมีเครื่องใหม่ก็เหมือนจะแบบว่ากราฟิกดูต่ำกว่าด้วยซ้ำมั้งนะ <laughs> นะครับผมนะนี่อ่ะมาหักคอซะหน่อยละกันคริสเจริโก้หักคอใส่ทางด้านอาทูธฮะปล่อยก่อน เดอะมิสปวดหัวเลยจังหวะนี้อาทูธมึงเล่นอะไรโดนฟันศอกฮะ โดยพี่โก้ของเราพี่โก้ลากศพขึ้นมาเอสเอ้ยตวัดขาร่วงไปก่อนยังไงจังหวะนี้อาทูธอาทูธจะทำอะไรอาทูธ มาวันนี้ what's up what's up เอามองบิ๊กโชว์เฉยเอาเฮ้ยลงมาข้างล่างเวทีมาทำอะไรพี่โก้มัวแต่เก๊กฮะเก๊กก่อฮะนี่ จับเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือกฮะจับจึ๊บอ้าวไม่โดนฮะ อาทูธ อาทูธนี่ก็อย่างที่บอกไปว่าแกนี่คือปล้ำใน ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ อยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะ เหมือนแกอยู่ในเกมภาค น่าจะเป็นภาค SmackDown มั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็น SmackDown สอง หรือเปล่า หรือว่า SmackDown หรือว่าไอ้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Raw เออ อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ น่าจะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Raw นะ ที่ว่ามีแกนะฮะ ในชื่อ K-Kwik นะ เกมเวอร์ชัน Xbox เนาะนะครับผม แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี นะสำหรับ เกมนั้นเนาะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเกมนั้นนี่โอ้โหค่อนข้างที่จะเอาตบกรรมการเฉยเลยเออเกมนั้นเอาตรงๆนี่ก็ระบบเกมอาจจะดูเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีแต่เวที Raw ด้วยซ้ำนะ มา มานี่เอากับโอ้โหเรียกว่าแอบหน่วงเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปจะอินสกิริไม่โดนฮะ อาทูธ ก็ปัจจุบันนี้แกก็ถือว่า เออ เอส ที โอ หลังฟาดพื้นลงไป แล้วคริสเจริโก้ของขึ้นแล้วยังไงจังหวะนี้มานี่ มา Judas Effect เลย มานี่จับ Codebreaker ลงไปซะเรียบร้อย ยังไงจังหวะนี้ทิ้งศอกซ้ำเข้าไปด้วย โอ้ย อาทูธบอกอะไรวะ เฮ้ย อยู่ดีๆมันใส่ signature เฉยเลย เอาเตะหนึ่งที อาทูธบอก มานี่เสียบข้าวล็อกมา จับยกขึ้น เอาโดน reverse ฮะ neckbreaker ลงไปโดยคริสเจริโก้โหพี่โก้อยู่ดีๆก็ของขึ้นเฉยเลยเว้ยเฮ้ย มามานี่ทำอะไรฮะเตะหนึ่งทีก่อนอาทูธอาทูธบอกมานี่เสียบอีกทีหนึ่ง ดี ดี ที ลงไปฮะ มาอาทูธลากศพพลิกศพมาก่อนจะทำอะไรพี่โก้นี่ dance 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 นี่เป็นไงล่ะฮะ โชว์ footwork โชว์ step dance แต่ว่าฮะเหวียงไป อ่าพี่โก้อ่ะแล้วยังไงต่อพี่โก้ไม่สนใจฮะ นี่เป็นไง Best in the world เว้ยฮะนี่ Judas Effect เข้าใจว่าฮะ ยังไงเอามามานี่โดน dropkick เขาลงไปฮะโดยอาร์ทูธ ก็ถือว่าเป็นศิลปินด้วยกันทั้งคู่นะ พูดถึงว่านะฮะอาร์ทูธนี่อาจจะเป็นสไตล์แบบสไตล์ร็อกสไตล์แรปนะ ประมาณนี้นะ ส่วนเจริโก้นี่ก็จะเป็นเพลงนะ วงของแกนะ Foxy นะฮะ มา springboard Lyon เอา เฮ้ยเคาน์เตอร์ได้โดน enzuigiri โอ้โหเฮ้ย จะทำท่าสวยๆซะหน่อยวิโก้บอกอะไรนี่ โอ้โหมึงอยู่ดีๆ มึงมาเคาน์เตอร์ท่ากูเฉยเลย โอ้โห จะโชว์ Lionsault ซะหน่อย โดน big ไอ้ bicycle kick ลงไปไปอีกทีนึง อ้าวคราวนี้ พี่โก้บอกอะไรนักหนาฮะ เอามัวแต่สนใจเดอะมิซฮะ คู่ tag team เก่าด้วยนะ เดอะมิซกับคริสเจริโก้เนี่ยนะฮะ เรียกว่าเดอะมิซนี่เคย tag team ทั้งในส่วนของพิโก้มาแล้วนะ แล้วก็เคย tag team กับในส่วนของนะบิ๊กโชมาแล้วแล้วเอาเฮ้ย hurricanrana กดเอาบิ๊กโชบอกเออบิ๊กโชเฮ้ยเฮ้ยโก้อะไรโก้ทำอะไรโก้ kick out เลยโก้ โก้เอ้ยกรรมการบอกอย่าอย่าอย่ามายุ่งในแมตช์นี้เข้าใจเปล่าฮะ ยังไงอ้าวบิ๊กโชว์ขอกวนรอบที่สองเฮ้ยบิ๊กโชว์บอกเลยบิ๊กโชว์ไม่เห็นแล้วมันไม่ถูกต้องฮะเดอะมิสมันกวนตลอดเลยฮะเข้าใจเปล่ากรรมการบอกอย่าอย่าอย่ามาอย่ามากวนรอบที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่สามอ่ามีครั้งที่สามจนได้เลย โอ้โหโอ้ยบิ๊กโชว์ไม่ไหวแล้วนะเอ้ยอาทูธเล่นอะไรเนี่ยเหรออ๋อเออกรรมการบอกไปครับบิ๊กโชว์คุณไปซะเดี๋ยวนี้เลยคุณไปเลยอย่ามายุ่งนะครับ แมตช์นี้มันแมตช์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คุณไม่ได้มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องเข้าใจไหมอย่าอย่ามายุ่ง แล้วอ้าวอาทูธอาทูธจับกดคริสเตริโก้หนึ่งสองสามเรียบร้อยเลยเอ้าโอ้โหแล้วก็แล้วก็นั่งโอ้ตั้งได้ตั้งนานนะโอ้โหอาทูธกับเดอะมิสฮะโอ้ยนี่ปล้ำเจิมฮะ นี่แมตช์นี้นี่ปล้ำเจิมเลยนี่โอ้โหคู่แท็กทีมฮะสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะผู้ชนะในแมตช์นี้อาทรูธนั่นเองนี่ นี่เดอะมิสบอกแน่เป็นไงล่ะฮะคู่แท็กทีมผมฮะคู่แท็กทีมผมนี่ เป็นไงล่ะฮะนี่ชนะ Best in the World ด้วยเข้าใจเปล่าฮะนี่แชมป์แท็กทีมเนี่ยจะต้องเป็นของพวกเราอย่างแน่นอนคริสเจริโกบอกอ้อยอะไรเนี่ยโอ้ยกูแพ้ไออาทูธได้ยังไงฮะเฮ้ยอาทูธรู้สึกสะใจนะพูดเลยฮะ what's up นี่ฮะโอ้โหโอ้แมตช์แรกก็ฮาซะแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่อาทูธฮะสามารถเอาชนะในส่วนของคริสเจริโกแชมป์แท็กทีมไม่ได้นะ โอ้โหนี่ครับผมเนาะ